สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปนะครับ ตามคำแนะนำของคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่ชมคลิปแล้วก็คอมเมนต์เข้ามา ก็มีอยู่คอมเมนต์หนึ่งนะครับเขาแนะนำผมมานะครับว่าแนะนำครับให้ทำคลิปรีวิวอุณหภูมิในรถหลังจากจอดทิ้งไว้กลางแดดทั้งบ่ายนะครับ ว่าเป็นอย่างไรและใช้เวลาทำความเย็นจนสบายตัว นานเท่าไหร่ครับ เพราะหลายคนกังวลว่า Sunroof ที่ใหญ่ และม่านที่บังแม้ติดฟิล์มกันแดด ก็ไม่น่าจะช่วยได้มากครับ อันนี้เป็นคำแนะนำมาจาก คุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำตามนี้เลยนะครับ เพื่อให้คลายสงสัย นะครับว่า จอดรถกลางแดดนานๆทั้งบ่ายเนี่ย อุณหภูมิจะเป็นยังไง แล้วก็ใช้เวลานานแค่ไหน ที่จะถึงจะสบายตัว เพราะว่าเขากังวลในเรื่องของ Sunroof นะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ผมจอดรถทิ้งไว้กลางแจ้งนะครับ ตั้งแต่เวลา 10 โมงเศษๆใกล้จะ 11 โมง แล้วเดี๋ยวจะมาดูอีกที ตอนนี้ผมตั้ง เครื่องวัดอุณหภูมิไว้แล้วในรถเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วมาดูอุณหภูมิณเวลานี้ ว่าเป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวทิ้งไว้สัก บ่ายสองครับ ทิ้งไว้ให้แดดจัดๆ แล้วเดี๋ยวบ่ายสองประมาณบ่ายกว่าๆแก่ๆเนี่ย เดี๋ยวไปดูอีกทีว่าอุณหภูมิภายในรถจะเป็นยังไง นะครับ แล้วก็จะทดสอบ เปิดแอร์จะใช้เวลาสักเท่าไหร่ เราถึงจะรู้สึกสบายครับ ตอนนี้เป็นเวลา 10 โมง 49 ของวันเสาร์ที่ 13 มีนาคมนะครับ ผมได้เข้ามาอยู่ในรถแล้วก็ จะทำการบันทึก อุณหภูมินะครับ เราดูเริ่มแรกนะครับ ดูจากอุณหภูมิของ ระบบที่รถมีให้นะครับ เป็นแบบอุณหภูมิออนไลน์นะครับ เขาบอกว่าอยู่ที่ 32.2 องศาเซลเซียสครับ ณ เวลานี้นะครับ ผมก็มีเครื่องวัดอุณหภูมิมาด้วยนะครับ เอามาวางไว้ เห็นชัดไหมเอ่ย เครื่องวัดอุณหภูมิเนี่ยบอกว่าตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 31.7 นะครับ ก็มาเปรียบเทียบกันนะครับ จอดรถอยู่กลางแจ้งนะครับ สรุป นะครับ ปิดอยู่แล้วแต่มีเป็นม่านกั้นไว้นะครับ กระจกหน้า ไม่ได้มีอะไรกั้นนะครับ กระจกรอบคัน ไม่มีอะไรกั้นเลยนะครับ ทั้งหมดนะครับ จอดไว้ตรงนี้ ตั้งแต่ 10 โมงกว่าใกล้ๆจะ 11 โมง เดี๋ยว เรามาดูกันครับ ว่าอุณหภูมิจะเป็นยังไงนะครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงครึ่งนะครับแดดร้อนมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในรถกันว่าเป็นยังไงนะครับ โอ้โห อุณหภูมิ ตัวนี้บอกว่า ยากสักนิดนะ 43 จะมุมไหนดี 43 นะครับ องศา เดี๋ยวผมจิบมาร่มๆหน่อย 43.0 องศาเซลเซียสนะครับ ร้อนมากเลยนะครับแดดเปรี้ยงเลย แล้วเดี๋ยวดูซิว่าอุณหภูมิในระบบออนไลน์นะครับ บอกว่า 33.9 เป็นอุณหภูมิพื้นที่นี้นะครับ แต่ว่าในรถเนี่ย 43.0 แล้ว นะ สรุปนะครับไม่ได้เปิด แต่กระจกหน้านะครับ แล้วก็กระจกรอบคันเนี้ย นะ ไม่ได้มีอะไรบังเลยนะครับจอดกลางแดดเปรี้ยงๆนะครับ เวลาตอนนี้ เที่ยง 38 นะผมจอดมาประมาณตั้งแต่ช่วง 10 โมงกว่าๆอุณหภูมิในรถอยู่ที่ 43.0 นะครับ อ่ะ พักไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวมาดูใหม่ประมาณสัก บ่าย 2แล้วกัน ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2แล้วนะครับรถยังจอดอยู่กลางแดด ตั้งแต่ผมเริ่มทดสอบนะครับ เดี๋ยวจะ ลองดูนะครับว่า ผมจะเข้าไปในรถนะครับดูว่าอุณหภูมิเท่าไหร่แล้ว แล้วก็จะติดเครื่องนะครับ เหมือนกับว่าเราจะ ต้องใช้รถแล้ว จะดูซิว่าจะใช้เวลาในการ ปรับความเย็นให้รู้สึกสบายตัว สักกี่นาที นะครับเหมือน คุณผู้ชมที่สอบถามมานะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะทดสอบให้ดูนะครับ ภูมิเท่าไหร่ 47.3 องศาเซลเซียสนะครับ 47.3 องศาเซลเซียส อ่ะติดเครื่องนะครับ ตอนนี้เวลาบ่าย 2ตรงเลยนะครับเป๊ะเลยนะครับ รถ ติดละนะครับ ready ผมก็จะเปิดเครื่องปรับอากาศนะครับ
เปิดแอร์เรียบร้อยแล้ว
เขาได้ยินเสียงเราบอกเปิดเครื่องปรับอากาศ ผมจะเพิ่มพัดลมไป ที่สปีดประมาณสัก4นะ แล้วอุณหภูมิเนี่ย จะอยู่ที่ 22 องศา ร้อนๆอย่างนี้เนี่ยครับก็ลดอุณหภูมิลงสักหน่อยแล้วกันนะครับ ลดลงมา เลย เอาให้เย็นขึ้น สัก 20แล้วกันนะ อ่ะ1 นาทีผ่านไปนะครับ บ่าย 2 1 นาที อุณหภูมิที่ตัววัดอุณหภูมิเนี่ยตัวนี้ ผมขอขยับมาหน่อยจะเป็นเงาเนาะ ดูไม่ค่อยถนัด อ่ะอย่างนี้ต้องดูอย่างนี้นะ 47 47.3 .2 แล้วนะลงมาเหลือ.2 แล้วนะครับ เราดูไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในรถนะครับ เวลาผ่านไป2 นาทีนะครับ อุณหภูมิเป็น 47.1 นะครับ ตอนนี้ก็เป็น 47.0 นะครับ เวลาผ่านไป3 นาที แต่โดยความรู้สึกแล้วเนี่ย แอร์เนี่ยครับลมแอร์เนี่ยที่เป่าเข้ามาหา จากช่องแอร์เนี่ยนะครับทั้งสองช่องเนี่ยที่เป่าเข้ามาหาตัวเราเนี่ยนะครับ ก็เริ่มที่จะทำให้ รู้สึกว่า บรรเทาความร้อนลงไปแล้วนะครับ แต่ความร้อนจากกระจกหน้าเนี่ยที่เป็นไอเข้ามาถึงใบหน้าเราเนี่ย ตรงเนี้ยบริเวณความร้อนตรงนี้นะครับพื้นที่เนี่ย ผมคิดว่า ยัง ร้อนพอสมควรอยู่ นะ ตอนนี้อุณหภูมิในรถเรา เหลืออยู่ 46.7.6 แล้วนะครับ 46.6 นะฮะ เวลาผ่านไป4 นาที นะบ่าย 2 4 นาที 46.6 อันนี้ ต้องบอกว่า เป็นการทดสอบที่ โดยปกติเลยนะครับเมื่อ เราเข้ามานั่งในรถแล้วก็ กดปุ่ม Start เปิดแอร์ จากอุณหภูมิที่ สูงอยู่จอดอยู่ในกลางแดดเป็นเวลาหลายชั่วโมงนะครับตั้งแต่ ตีซะว่า10 11 โมง 10 โมง 11 โมงเนี่ยนะ ก่อนเที่ยงจนมาถึงบ่าย 2แดดเปรี้ยงๆเลยนะครับ ตอนนี้เปิดแอร์มาได้สัก5 นาทีนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่46 องศา ซึ่ง ถามผมว่ารู้สึกเป็นยังไง ก็ต้องตอบว่าตอนนี้ถ้าขับรถไปนะครับ ก็โอเคละ ความร้อนที่ อบอ้าวในตอนแรกๆที่เข้ามาในรถเนี่ย มันหายไปละ มันรู้สึกได้ที่ ความเย็นจากช่องแอร์นะครับจากช่องแอร์ที่ใหญ่ๆใหญ่ๆ2ช่องเนี่ยรวมทั้งตรงฝั่งนี้เนี่ย เป่าเข้ามาที่เราแล้วครับ ก็ถือว่าตอนนี้ผมไม่รู้สึกอึดอัดแล้ว นะครับผ่านไปก็6 นาทีครับ อุณหภูมิก็ลดลงมาครับเหลือ 45.6 องศา ทีนี้ในความเป็นจริงนะครับเมื่อรถคันนี้เนี่ยมีหลังคา Sunroof ถ้าผมจอดอยู่กลางแดดขนาดนี้เนี่ยเวลาที่ผมจะใช้รถ ผมจะเปิดหลังคา Sunroof ออกไปก่อนเพื่อระบายความร้อนขึ้นไปข้างบนก่อนสัก 2-3 นาทีนะครับก็น่าจะทำให้อุณหภูมิในรถเนี่ยเย็นเร็วขึ้นและเราก็ปิด Sunroof นะครับ หรือมีอีกวิธีหนึ่งนะครับรถคันนี้เนี่ยสามารถที่จะสตาร์ทเครื่อง ไม่ใช่สตาร์ทเครื่องสิ สามารถที่จะเปิดแอร์ได้โดยแอป i-Smart ที่โทรศัพท์มือถือเนี่ยนะครับเปิดแอร์ไว้ก่อนเลย แล้วก็ถึงจะมาที่รถ อันนี้ก็ได้ทดลอง เรื่องของการเปิดแอร์ด้วยแอปพลิเคชันไปแล้วนะครับในคลิปก่อนๆนะครับครับตอนนี้เวลาผ่านไป7 นาทีนะครับบ่าย 2 7 นาทีละ อุณหภูมิในรถตอนนี้บอกอยู่ที่ 44.9 องศานะครับ 44.9 องศา แต่ความเย็นจริงๆเนี่ยความเย็นจากช่องแอร์เนี่ยเย็นแล้ว เย็นมาถึงกระทบตัวเราแล้วรู้สึกสบายแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะรอจนอุณหภูมิวิ่งไปจนถึง37 องศา ถือว่าเป็นอุณหภูมิปกติอุณหภูมิห้องแล้วกันนะครับ ว่าจะใช้เวลาสักกี่นาที นะครับ ครับตอนนี้เวลาบ่าย 2:15 นาทีผ่านไปแล้ว15นาทีนะครับ เรามาดูว่าอุณหภูมิในรถเนี่ยตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้อุณหภูมิในรถเรานะครับ อยู่ที่ 36.2 องศาเซลเซียสแล้ว ลดลงมาจากเดิมเนี่ย ที่เข้ามาในรถ แรกๆเลยเนี่ย 47 องศานะครับตอนนี้ก็มาเหลือ 36 องศา ในเวลา 15 นาทีนะครับ ทีนี้ก็ จะลองดูสิครับว่า จริงๆเนี่ย 15 นาทีผ่านไปอุณหภูมิเหลือ 36 หรือ 37 องศาประมาณนี้ ซึ่งเป็นอุณหภูมิห้องแล้ว 15 นาทีผ่านไปหลังจากที่เรา จอดรถอยู่กลางแจ้ง ในท่ามกลางแสงแดดแรงๆหรือเรียกว่าแดดจ้าเลยเนี่ยนะครับโดยที่ เราไม่ได้ปกปิดกระจกหน้า ไม่ได้ปิดม่าน ทางกระจกด้านข้างอะไรนะครับ รถคันนี้ติดฟิล์มอยู่ที่ ด้านข้าง 80 ด้านหน้า 60 นะครับ แล้วก็บนหลังคา Sunroof เนี่ยนะครับก็ติดอยู่ที่ 80 นี่ครับยี่ห้อฟิล์มเป็น VIP Nano Ceramic Film นะครับ ติดมาเมื่อตอนออกรถเลยนะครับบานหน้ารอบคันแล้วก็หลังคา Sunroof ตอนนี้ผ่านไป 20 นาทีนะครับ ผมเปิด speed พัดลมอยู่ที่ระดับ 4 ตั้งอุณหภูมิไว้ที่ 20 องศา อุณหภูมิในรถอยู่ที่ 34.7 องศาแล้วนะครับจาก 47 กระแสลมจากแอร์ก็กระทบกับลำตัว สบายดีครับก็ต้องไปดูนะครับว่า ถ้าจะเปรียบเทียบว่าหลังคา Sunroof เนี่ยมีผลไหม ก็ต้องไปทดสอบอีกนะครับว่าในรถที่ไม่มีหลังคา Sunroof การทำความเย็นเนี่ยจะเป็นแบบนี้ไหมนะครับ อุณหภูมิจะร้อนเหมือนกันไหมนะครับ ตอนนี้ผมเอามืออังที่หลังคาเนี่ย ก็รู้สึกแค่ ความร้อนเบาๆนะครับแต่ว่าความร้อนเนี่ยที่กระจกหน้าเนี่ยรู้สึกว่า มันร้อนมากนะครับกระจกหน้าไอร้อนยัง มากกว่า นะครับก็เป็นการตอบคำถามนะครับคุณผู้ชมที่กรุณาถามมาว่า คันนี้ลองทดสอบจอด กลางแดด แล้วอุณหภูมิจะเป็นสักเท่าไหร่แล้วก็ใช้เวลาเปิดแอร์นานสักแค่ไหน ถึงจะ รู้สึกสบายดีนะครับผมก็ทำการทดสอบให้ดูนะครับ น่าจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับ กรณีที่เราจอดรถตากแดดเป็นเวลานานๆนะครับ เรามีวิธีที่จะระบายความร้อนก่อนที่เราจะมาถึงรถได้นะครับ ด้วยวิธีการอย่างนี้ครับ ตอนนี้รถเราล็อกอยู่นะครับ เราก็จะกด ปลดล็อกที่รีโมทคอนโทรลเป็นเวลา 6 วินาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ 1001 1002 1003 1004 1005 1006 6 วินาทีนะครับ รถก็จะทำการเปิดกระจก ทั้ง 4 บานนะครับ แล้วก็ เปิดหลังคาซันรูฟด้วยนะครับ กระจกทุกบานจะถูกเปิดออก แล้วก็หลังคาซันรูฟก็เปิดออกเพื่อระบายความร้อนนะครับ อันนี้ แต่เราก็ควรจะอยู่ใกล้ๆรถหน่อยนะครับ แต่เปิดล่วงหน้าสักนิดหนึ่ง ทีนี้ ถ้าเราต้องการที่จะ ปิดกระจกทั้งหมดครับ ทั้ง 4 บานแล้วก็หลังคาซันรูฟนะครับ เราก็ทำเช่นเดียวกันครับ คือเอากุญแจมากดล็อก เป็นเวลา 6 วินาทีครับ ทดลองดูนะครับ 1001 1002 1003 1004 1005 1006 ครับ รถก็ทำการปิดหลังคาซันรูฟแล้วก็กระจก ทั้ง 4 บานเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็นำไปใช้ได้นะครับ เวลาเราจอดรถ กลางแจ้งแดดร้อนๆนะครับ แล้วก็เปิดเพื่อระบายความร้อน เสียก่อนนะครับ อีกวิธีหนึ่งครับก็คือการเปิดแอร์ ผ่านแอปพลิเคชัน i-Smart นี้นะครับ เราสามารถสั่งเปิดแอร์ได้ด้วยแอปพลิเคชันนะครับ ระบบก็ทำการใส่ password ครับ เมื่อกรอก password เรียบร้อยนะครับ เครื่องก็จะบอกว่าเปิดระบบทำความเย็นนะครับ รถก็ทำการตอบสนอง ตอนนี้รถได้เปิดระบบ ทำความเย็นเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่รถกันนะครับ รถยังล็อกอยู่นะครับ สังเกตดูที่กระจกข้างยังพับอยู่นะครับ นี่ผมจะเปิดเข้าไปในรถนะครับ ตอนนี้ระบบแอร์ทำงานนะครับ มีความเย็นออกมา เราก็สามารถที่จะใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ ในการเปิดแอร์ รอนะครับ และเมื่อเราขึ้นมาที่รถนะครับ อันนี้จะได้ยินเสียงแอร์ เมื่อเราขึ้นมาที่รถนะครับ เราก็ ทำการ เหยียบเบรกแล้วก็ สตาร์ทรถ เลยนะครับ ซึ่งแอร์เนี่ยถูกเปิดไว้แล้วนะครับ ตอนที่เราสั่งจากแอปพลิเคชันภายนอก นะครับ รถก็จะขึ้น ready และเราก็พร้อมที่จะเดินทางครับ นะครับ อันนี้คืออีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่จะใช้สำหรับเวลาที่เราจอดรถกลางแจ้งอากาศร้อนๆนะครับ แล้วก็ อาจจะใช้วิธีที่1ก็คือเปิดกระจกเปิด Sunroof ระบายความร้อน หรือวิธีที่2ก็คือเปิดแอร์รอนะครับ ด้วยแอปพลิเคชัน ครับจากการทดลองนะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยครับว่าอุปกรณ์ที่ผมมีอยู่เนี่ยก็มีอยู่ไม่มาก ก็จะอาศัยเทอร์โมมิเตอร์หรือเครื่องมือวัด อุณหภูมินะครับ ที่มีอยู่มาทำการทดสอบให้ดู ผลออกมาก็เวลารถจอดอยู่กลางแดดเนี่ย อุณหภูมิเนี่ยร้อนพอสมควรนะครับ ขึ้นไป 40 กว่าองศา แต่ว่า เราต้องมาดูอย่างนี้ครับว่า ประเด็นนี้ เรากำลังกังวลอยู่ที่ Sunroof ถูกไหมครับ ว่า Sunroof เนี่ยจะเป็นตัวเพิ่มภาระเพิ่มอุณหภูมิให้ร้อนขึ้นจากปกติที่รถที่ไม่มี Sunroof นะครับแต่ในขณะที่ผมทำการทดสอบเนี่ยผมก็รู้สึกว่า ความร้อนที่มาจากกระจกหน้าที่เราติดฟิล์มเนี่ย ใสกว่า กระจกบานอื่นรอบตัว เพื่อสะดวกต่อการมองเห็นเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการขับรถ กระจกหน้าเป็นกระจกบานใหญ่ ผมมองว่าความร้อนที่ส่องมาทางกระจกหน้าที่ระอุเข้ามาทางกระจกหน้าเนี่ย ก็มีมากพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องลองดูครับว่า รถ ที่ไม่มี Sunroof นะครับ อุณหภูมิที่มาเข้ามาในรถแล้วจอดกลางแจ้งกลางแดดเป็นเวลานานเหมือนกันเนี่ย อุณหภูมิขึ้นสูงถึง 40 กว่าองศาเหมือนกันหรือไม่นะครับ แล้วก็ในส่วนของการระบายความร้อนหลังจากเปิดแอร์แล้วนะครับ ที่ผมทดลองไปเนี่ย ก็จะใช้เวลาประมาณสัก 15-20 นาที โดย speed พัดลมก็ไม่มากครับ อยู่ที่กลางๆ ก็ถือว่าสบายตัวแล้วสำหรับผมเองนะก็มองว่าอย่างนี้ครับ ผมไม่กังวลเลยเรื่อง Sunroof นะครับ ผมคิดว่าไม่ได้ทำให้เพิ่มความร้อนในตัวรถสักเท่าไหร่ อาจจะมีส่วนบ้างนิดหน่อย ความร้อนที่ระอุเข้ามาจากกระจกหน้ารถเนี่ย ถือว่าเยอะมากๆ อันนี้โดยตรงเลย เพราะว่าไม่มีอะไรบัง ไม่มีม่าน มีแต่ฟิล์มบางๆ บางกว่ากระจกด้านอื่น ส่วน Sunroof นั้นใช้ฟิล์มที่ เข้มพอๆกับกระจกบานอื่นรอบข้าง และแถมยังมีม่านบังด้วย อันนี้นะครับก็บรรเทาไปได้เยอะเลย ครับก็หวังว่าการทดสอบนี้จะเป็นการทดสอบที่พอจะได้ข้อมูลครับว่าระยะเวลาในการทำความเย็น สักเท่าไหร่ ที่จะสบายตัวตามที่ คุณผู้ชมได้ให้เกียรติแนะนำมานะครับ อาจจะไม่ตรงประเด็นความสงสัยของท่านอื่นๆหลายๆท่านก็อยากให้ทำแบบไหนยังไงก็คอมเมนต์มาครับเดี๋ยวผมจะทยอยทำให้ชมครับเพียงแต่ว่าการทดสอบแต่ละ EP เนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์ในบางเรื่องแต่เป็นการตอบโจทย์เรื่องหนึ่งแต่ไม่ตอบโจทย์เรื่องอื่นๆอะไรประมาณนี้อาจจะไม่ครอบคลุมในทุกๆประเด็นก็มีอะไรแนะนำครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับผมยินดีที่จะ รับฟังทุกคอมเมนต์แล้วก็ เราถือว่าเราเป็นผู้ใช้รถใช้ถนนด้วยกันมีอะไรแบ่งปันกันครับก็ฝากครับกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ ติดตามเป็นกำลังใจให้เรานะครับ เราจะได้มีกำลังในการทำคลิปอื่นๆต่อไปเพื่อที่จะได้เอาข้อมูลมาเป็นประโยชน์ให้กันและกันนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับเราจะนำเสนอคลิปที่เป็นประโยชน์ต่อๆไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ